มันหันหัวมาอย่างเงี้ย โอ้ไม่ทันเลย
โอ้ นี่ตัวนี้
ไม่โดน เฉียว
สาธุเจ้าแม่นางธรณีเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกหลานมาขอปูขอปลา ไปหาแนวอยู่แนวกินขอให้ลูกหลาน มันๆเด้อพอได้ต้มได้แกง สิ่งใดที่ล่วงเกินก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับ ไปครับ มื้อนี้ก็ออกเลาะหายิงปลา นะครับเนาะ บ่าวลั่นว่าเลาะยิงปลา ผ่านจากเพิ่น สะกิดมาบอกว่าปลาขึ้นมาสั่น ผมก็เลยตามออกมาครับ ผ่านจากน่าจะไปฟังพุ่นแล้วครับแต่ เดี๋ยวเลาะฟังนี่นะครับเนาะหายิงปลานี่ร้อยครับ ครับผม สวัสดีครับ พอกันนี้ครับ ไป หาปลาครับ สิมานบ่มื้อนี้ สิมาน สิได้ต้มบ่มื้อนี้ ก็ ใส่ถุงมือก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน รับชมคลิปถัดไปนะครับเด้อ โอเคครับ ใส่ถุงมือ ย่านแหล่ย่านแหล่ใส่ถุงมือก่อน <laughs> ไปครับไป ไปเบิ่งกันครับไป ถืกครับ ใส่งามอยู่ดี นี่ครับ ใส่นี่ ใส่ปลานิลครับ ติดแต้มแรกนะครับ มันๆ ครับ ขึ้นลอยหลายครับ โดน โดนครับ โดนอยู่ครับ สายตึงจังซี่ เนี่ย ตัวงามอยู่ครับ เนี่ย ลอกกระดัง สาวเอาแล้ว นี่ครับแต้มสอง ปลานิลแต้มสองใส่นี่ครับใส่กับประมาณนี้นะครับเนี่ยใส่ปลาเค็มเนาะ ใส่4 นิ้ว โอเคครับ เดี๋ยวตามแต้มต่อเนาะ ไปเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ ว่าสิหมานปานใดมื้อนี้ ซื้อครับดอก ครับใส่นี่แหละ เดี๋ยวเก็บปลาครับ นี่ครับใส่เนี่ย ตัวที่สามนะครับ ครับเก็บปลาครับ นี่ครับใส่นี่ครับนี่ ปลานิล แต้มสามนะครับ ก็ได้ต้มอยู่ครับไป ตามแต้มต่อครับ มาสิมานมา พูดนะผ่านจาก กับอาจอย
ได้เอารางสไลด์มา
ฮะ มานบ่เนาะมื้อนี้เพิ่น มาไงครับนาจอยมานบ่ครับ
มานอยู่
มานอยู่ไหน
สามตัว
ส้มปลาโดดิ
เปิด
นี่
ปลาโดครับซุ่มปลาโด
ส้มปลาโด โอเคครับเนี่ย พอได้
พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้ง ได้ปิ้งได้ป่นกลับไปดิ
ยังครับก็รอกลับพร้อมกันเนี่ยครับ
โอเคครับ ว่าได้พันจัก ได้หลายบ่
บ่หลายบ่หลาย
ว่าหลายติ ได้ปลาหยังนี่
ปลาขึ้นเยอะอยู่ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยก็ยิงมันนะ
ก็พอทอด
ใส่เบิ้งเบิ้ง
มันจ่อไปโดยโดไม่ขึ้น
ใส่เบิ้งเปิดเบิ้งเด้อ
นี
อุ้ย่ โมโหละ
หลังหันให้ด้วย อันนี้ไม่ใช่ตัววันนั้นอ่ะวันนั้น ไซโล ไซสองเลยเหรอ
เออ นี่ครับปลานิล
ได้ นายจอยนายจอยคนละข้างแล้ว ไปอยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้ ไซโลอยู่นะไอช่อนเนี่ย
เนี่ยปลานิล
อยู่ตรงนี้แหละ
งามอยู่ครับดิ พอได้ปนอยู่ครับเนี่ยได้ปิ้งได้ปนอยู่
โอ้ถ้า ล้างสไลด์มาเนี่ย
น่ะ
กลับไม่ไหวอ่ะ
กลับบ่ไหวดิ
แต่นี่ขี้ เกียจม้วนสาย เกียจม้วนสาย
<laughs> ม่วนนะดูเนี่ย
โอ้ยเกือบเลยเมื่อกี้
นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ ปลานิ่นขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ ได้พอได้ปิ้งได้ปนอยู่ครับเนี่ย นะครับ ตามผ่านจักมานะครับผ่านจัก ได้ครับ
เดี๋ยวแก้มือใหม่วันหยุด
โอเค ครับ
วันนี้ ต้องไปทำงาน
มื้อนี้ กลับแล้วครับ พอได้ปิ้งอยู่ครับเนี่ยไป ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe นะครับเด้อ บ่าวรันไทบ้านครับ ฝากช่องมันนะครับเด้อไป กลับแล้วครับ ตกปลาอีกต่างหาก ปลา ใช่ตัวนี้หรือเปล่า สุดยอดครับโอ้ยอาชีพเพิ่นอ่ะเจ๊จัดไปจากโตแล้วครับเนี่ย สองโตสุดยอดเนี่ยเสือม้าเนี่ยครับ เสือม้าเนี่ยผมว่านี่ ครับ ยอดเลยครับ เดี๋ยวผม
ครับ gripper ผมลืมเอามาพี่รัน
ผมลืมเอามา
ออก